บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคุณหน้าคุณใด หรือว่าสบายดีทุกทุกท่าน เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะมา มารื้อไม้นี่ที รื้อไม้ตัวนี้ลงมาทำเสริมห้องเล็กนะ เอฟ ซี มันจะมีไม้อยู่ไอ้ไม้ต้นอยู่นะครับผม เราจะมาเสริมไม้ห้องด้านหน้านะที่ขาด อยู่นะครับสำหรับตีฝ้านะ เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ก็ เดี๋ยว นี่ห้องครัวน้องไอ้ห้องนี่ห้องครัวน้องครับ เดี๋ยวเราจะมีการทำห้องครัวให้น้องด้วยใน เอฟ ซี หลังนะผม อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นข้างบนเป็นนึงครับ เป็นลิงก่อนนะ เอฟ ซี เป็นลิงขึ้นหน่อยก่อน โอ้เพลงเพราะนะ เพลงเพราะเลยเพลงเพราะเพลงเสกโลโซด้วย ยอดเลย เพลงเสกโลโซนะ เพราะมากเลย กลัวมากครับเพลงเนี่ยกลัวติดเหลือง เนี่ยอ่ะ เนี่ยคุยใกล้ๆก่อนนะเพื่อจะได้ ลบเสียงเพลงออกนะครับ ปั๊บเดี๋ยว ขึ้นเอา ได้จำได้ ขึ้นทางแล้ว เดี๋ยวจะลง โอ้โหเพลงเสกโลโซเข้าอยู่เลย ปีนป่าย ฮารุฮาระ จบเรา โอเคทีนี้นะก็ทำผลิตเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะลง เฮ้ยใครร้องวะ อยู่ข้างบนนี่มึงมีคนร้องใส่เว้ย ฮะ ไป เดี๋ยว เดี๋ยวได้ไม้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับผม เอฟ ซี นะ เราจะเสริมห้องแรกที่มันห่างๆนะ เอฟ ซี อะไร ใครนินทา
เฮ้ยถอยมาเลย
ไหน
อะไร
เอ้า
ใครนินทา
นี่คือตึงตึงตึงทึงอยู่
โอ้โห วิชามารเท่านั้น
โอ้แต่ว่าลงแบบไม่มีนั่งร้านจริงด้วยเมื่อกี้
เออ วิชามารเท่านั้นแหละ หรือวิชามาร เอา เนี่ยไม้ที่เราจะมาเสริมอีกนะเสริมแบบ นี่โผล่ปลายมาเลยนะฮะ
อ๋อคุณไปเอาไม้มา
เออโผล่ปลายเนี่ยเราไม่ต้องลื้อแล้วแบบครั้งไงนี่ เสร็จแล้ว
ก็เขียนชื่อไปเลย
อ๋อนี่เสร็จแล้วครับผม คือเสริมก็โอเคทีก็ตีไม้ฝ้าเลยนะนะ เดี๋ยวคอยดูตอนไปครับว่าจะสวยจะฮารุฮาลาแค่นั้น เอฟ ซี นะ ฮารุฮาลาเลยครับผม เดี๋ยวก็ให้ทีม
โอ้ขโมยเก้าอี้เขาออกมาแล้ว
เออ
โอ้ยเนี่ยผมกำลังจะไปเอาพอดีเลยพี่บ่าว
เออ ไอ้เหี้ย โอเคครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับรอครับสวัสดีครับ